พี่น้องล่าสุดพี่น้องเอ้ย
กูได้หน้าท่งกูฮอด
ตก ตกแบบสนั่นพี่น้อง
โอ้ย
อ่าสติ๊ก
บอกน้ำเย็นเอา
อ่าหอมหอมน้ำเย็นนะเอาออก
บอกน้ำเย็น ฉีดน้ำนี้เพื่อนเนี่ยนะ
เออ
ฉีดวิเทือนเฮ้ย
ว่าแห้งผมมีไปสิบเลย โอ้เบิดตาหนึ่งเอาไว้แท้ โอ้มันเลยได้ได้สามสี่ตา
คันพ้นตกน่ะย่องเลยโลด
โอ้ใครเบิด
รถกันยองเลยตอนนั้นดังเลยนะ
อันทงนั่นน่ะอย่าล่องว่าพวกพ้นตกน่ะไปเอาโลดว่าซั่นมันจังสิได้ทั้งนั้นน่ะมันบ่มีน้ำคันพ้นตกเซามันก็แห้งเขาจังบ่เอาทางคุณชุดนะ
โอ้ถ้าขอตั้งใจกันอ่ะ
เออคันพ้นตกเซามันก็แห้งเพราะมันคันตกแห้งๆนี่ย่องพอพ้นตกน่ะเราอะได้
โอ้
ลองน้ำนะได้ลองน้ำนะบ่เป็นหยังเราอ่ะ นี่แต่ทางนู้นอย่างง่า
เออขอต้องโต๊ะแห้ง
เฮ้ยมึงก็ไปดันโค้งของก้อนนี้
น้ำนี่นะ
ฮะ
มึงก็ไปดันโค้งของก้อน
บ่แรกกูเอาส่งตัวนี้ให้มันแล้วซะก่อนเว้ย
ฝนตกแห้งกะหาลองน้ำได้
ฮู้ แมลงเนาะเต็มหมากโลดแมลงนี่
นะ
แมลงเต็มหมากคนน่ะ มื้ออื่นนี่ฮะคนสนั่น ดำต่อยาวเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
แม่คนกลับมาวางคุยโดนกล้าเดียวใต้ก็หน่ออยู่แล้วมาใต้กับตาหน่ออ่ะ
ขึ้นละเด้
เออบัด บ่แรกไปมาห้วยว่าได้ขึ้นแล้วอ่ะ
กูกี่เด้ เออ ว่าสิจูบน้ำบาดคักๆพี่น้อง บ่ได้จูบ กำลังเริ่มเห็ดแนวกินพี่น้อง น้องซีโลกค้นเป็ดพี่น้อง เป็ดอ้วนอยู่เนาะฉันเบ่งอองลอง กะสิลาบแน่พี่น้อง กระดูกมันกะสิต้ม ต้มเอาแกงเอา สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด รวมแล้วก็ประมาณเก้าคนพี่น้องเอ้ยทั้ง มึงแนมหาหยัง
มามึงเอง
แนมหากูนี่
เออ
เสี่ยวมึงก็จะขึ้นโหลดฮอดใช้แหละ พี่น้อง ของอัน ของอันกินพี่น้อง ป้าน้องยูกิเพิ่นสั่งมาให้ทีมงานหลกก้าดำนามื้ออื่นป้าดพี่น้องมื้ออื่นนี่มีของแซ่บพร้อมอีกพี่น้องเอ้ย ยาเจ้าเป็นนัวก็มาเลย ซ้ำสิใช่พี่น้อง สามกิโล ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อมื้ออื่นมีของแซ่บไผอยู่ใกล้ให้เบิ่งคลิปอยากของแซ่บแล้วมาเด้อมื้ออื่นดำนา ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆ ดีใจพี่น้องดีใจจนบ่จักแนวสิเว้าพู้นแหละ ดีใจจนเว้าเว้าบ่อยากเป็น ตื้นตันใจสุดๆพี่น้องเอ้ย แนวบ่เคยได้ก็ได้แนวบ่เคยมีก็มี ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย น้ำสามแพ็คแป้งนัวสามโลน้ำตาลโลหนึ่งปลาแดกสองปุก น้ำกะทิสองน้ำปลาสอง ดีใจสุดๆพี่น้องห้ำๆเอาข้าวเมียนลูกเอาข้าวเมียนตอนเที่ยงเจ้าออกมาเพิ่นนั่นกินขึ้นมาเพิ่นขึ้นมาจึงเอามาเพิ่นกินรอบบ่าย เอาครับตกของตกงามพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะบ่หาตานี่เออแล้วแล้วแม่ตาหนึ่งแม่
ขึ้นตาตึ้งแล้ว
เก่งอลีเขาเจ้าขึ้นตาเทิงแล้ว
เดี๋ยวห้องกลางง่าย
สุดยอดพี่น้องกล้าก็ง่ายปีนี้ คนลกก็เก่ง เขาคือกันลูก
น้ำเต่าเบิดเลย
อืมเขาเจ้าขึ้นตาเทิงเด้นี่แม่นอยู่บ่ตานี่บ่อีพอบอกเขาเจ้า
เป็นฟ้ากัน
ฮะตานี่ง่ายอยู่บ่เนาะคือเห็นบักลุยลุยหัวควายหัวควาย <laughs>
ไหนที่กันเนี่ยมันไม่กล้าย่อยเลย ก็คือคือบ่ง่ายสิ
เบิดไปแล้วหนึ่งตาพี่น้องรอบเศร้า
ตาย ตายมัน
คิดย่านบ่ได้กล้าพี่น้องเอ้ย บาเขาเจ้าเหตุแล้วไปตาหนึ่งตาหนึ่งกับเครื่องทงแล้วฮะเนาะแม่
อืม
เจ้าไม่ได้บอกประดำบ่ยาย
อืมหาบ่เห็น
หาบ่เห็น
อืมเพื่อนเก่า
มืดแล้วขึ้นไปบอกแล้วเด้อมื้อแรงให้เรามาดำ
เลย
ได้กี่รอบเนาะ
มีเนาะกูกับบ่เห็นแต่ว่ามันก็ลงมา
อย่าลองเขาบอกเราอยู่ห่านไอ้คง
เออ เราลงมาก็บักจับ บ่มากวดบ่มากล้าบ่ บ่บ่บ่เขาจะตายเหรอ หัว แต่เขาตายเหรอมัน ลงมาก็สิตายเหรอ เดี๋ยวหัว กูก็ย่างจะมาเลย
โอ้มัดก้าแล้วมีแต่มัดใหญ่ๆเด้อ
อืม
เพิ่นเห็นมัดบักใหญ่มัดบักใหญ่
กูบักอันนั้นมันเลย ไปเลี้ยงวัวจนลูก จะลองหาก็ ถ้าดำเห็นเลย
มื้อนี้รุ่นพี่น้องรุ่นว่าสิได้ สองตาครึ่งบ่
นี่บ่ทันเพลงสามบ่
บ่แล้วห้ากับเก้าโมงกว่า
อืมโอ้ เขาลบลบสามตา
เออให้เขาเจ้าลกเบิดแล้วแหละ คันฝนตกนะยายมันก็สิได้ลกตลอดนั่นแหล้ว
อืม
มื้ออื่นน่ะแม่เฒ่าพี่แล้วสิมาลกให้เราบ่ดำเราบ่ดำเราดำบ่ได้
อืม
เราเจ็บตีน
อืม มันมีหน้าเลย
บ่เราว่าคันลกกาผัดอยากเศร้าก็เศร้าได้เราว่าเฮาเมื่อยเฮาเจ็บตีนดำหน้ามันผัดเศร้าบ่ได้เราว่าคันเฮาสิไปเศร้าผัดก็แม่นความลาวหั้นแหละ
เออ เออ นะเออมันเจ็บตีน มีลูกมันเดี๋ยวเมตา
น้ำกำลังผดพี่น้อง ป้าเฮ้ย มึงเผาเป็ด งามเด้พี่น้องเอ้ยมุมนี่ แน่ลงไปกล้าเคี้ยวอุ้มทุ่มเนี่ย
บอกเลยว่าง่าย
นี่มันเจ้า สามเดือน
ง่ายง่าย
อืมมันงามลีเด้อเฮ้ยแนมลงไปมันก็งาม
ไอ้นี่มันเจ้าเป็นผู้หญิง กัน บ่อนอื่นมันตกเด้อมันเป็นไงมันจะบ่มาโต มันก็ตกเลย มันแม่ล่างมือปะ
ไปโลดยาย ไปโลดบ่เห็นจ้ะดอก ปิ้งปลาพี่น้อง กับตำแจ่วพี่น้องเอ้ย อาหารแม่เงิง กินข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย คันมีเวียกมีงานแหละ แล่นเต้นพี่น้องบ่จนบ่อยากฮอดข้าว จนลืมว่าบ่ทันกินข้าวพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยคันเป็นเวียกเป็นงานน่ะเบิดเรือนพี่น้อง มั่งเป็นจึงจั่งจึงจั่ง
เออกินเขาของเรามากินแม่จุ๊
เขาเพิ่นว่า
เออเขามาพี่ลูกมาป้อนลูก
<laughs>
มาป้อน
มาลูกมา มาแม่ป้อนมาเข้ากับเข้ามาลูกมา
กินเขาโอ้ย
เขาเพิ่นว่าเห็นย่อพระโตเขา
อืม อืม กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันแซ่บๆได้พี่น้องได้ปิ้งปลาได้ แป้งปิ้งปลาเอามาแต่บ้านน้องบึงกู
แต่ผมว่า
อืม
กับ
ญี่ปุ่น
แบ่งให้อันพ่อเฒ่าบอยน่ะครึ่งหนึ่ง
เออเออ
แต่กี้เพิ่นสิอยู่กินแล้วเพิ่นฟ้าวเอามือสากแบตเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นก็แบ่งให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
เออ เออ อืมอืม
อ้าวพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นบอกเอือบแล้วเด้อมึงอะบอก
เออเฮาบอกล่ะนัวอยู่แม่หรือเค็ม
จังว่า
เค็มบ่ เออ
มาเด้อลูกเต้าเอ้ยกินข้าวแล้วแม่เด้อปิ้งปลาได้แซ่บๆลูกเอ้ย
ปิ้งปลา
มาเด้อมาเด้อ
ปิ้งปลาตำแจ่วหัวโหลนบ่
อืม กินน้ำแม่เด้อลูกเอ้ย
กินข้าวก็เอิ้นหากินปลาก็อวยฮอด เสียแต่ว่ายังบ่ทันได้กินนำกันเท่านั้น
อืม
<laughs> อ่าส่ำนี้แหละพี่น้อง